องค์หลวงหัวเสด็จกลับเถิดพระเจ้าค่ะ ไม่เราจะเข้าไป ป่าแห่งนั้นเรียกว่าป่าอาถรรพ์พระเจ้าค่ะถ้าผู้ใดได้เข้าไปแล้วจะไม่มีวันได้ออกมาอีกเลยพระเจ้าค่ะ
นายยักษ์คือหมูผี
เจ้าเรียกข้าเหรอ
ถึงเจ้าจะแปลงร่างให้สวยก็กลิ่นเหม็นสาบของเจ้าเป็นนางยักษ์
น้อย
ไปตามน้องไปครับเร็วบอกให้ออกมาไง
ถ้าให้เราทิ้งเสด็จแม่ให้เราตายดีกว่า
แม่ยอมตายขอให้ลูกปลอดภัยไปแล้วลูก
เสด็จแม่
คนที่เสวยสุขจนหน้ามืดตามัวมันคือเสด็จพี่ไม่ใช่น้อง
เจ้าฟังพี่ก่อนได้ไหม
ฟังว่าเสด็จพี่ทรงรักคนอื่นฟังว่าครอบครัวของเรากำลังจะแตกสลาย ชอบไหม
ออกไปจากเมืองนี้ซะอย่าหาว่าเราไม่เตือนสักวันความลับจะเปิดเผย
ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากรักโดนพรากจากหัวใจ